อีกหนึ่งท่านนะคะก็คือผู้ที่เคยเป็นผู้ช่วยหาเสียง
ค่ะ
การเลือกตั้งของพรรคก้าวไกลด้วยแล้วก็เป็นทางด้านของคนที่เป็นอดีตแกนนำนะคะของอนาคตใหม่อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะถึงความจำเป็นที่ว่าทำไมพรรคก้าวไกลจะต้องได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
หลักๆเนื้อหาที่อาจารย์ปิยบุตรโพสต์เนี่ยนะคะแบบข้อความมันจะมีรายละเอียดแบบเยอะมากความจำเป็นหรือว่าสิ่งที่จำเป็นเลยก็คือพรรคก้าวไกลเนี่ยมีสสทั้งหมด152คนก็เท่ากับว่าถ้าจะไปตั้งรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีรัฐบาลผสมเข้ามาซึ่งการที่จะผสมให้แข็งแรงก็คือต้องมีสสจากพรรคเพื่อไทยที่พรรคเพื่อไทยได้141เสียงเอาเข้ามาไว้รวมกันถึงจะจัดตั้งเป็นรัฐบาลได้เหตุการณ์แบบนี้นะคะไม่ค่อยได้ปรากฏในแวดวงการเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศสักเท่าไหร่หากว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องการเป็นรัฐบาลก็คือต้องมีพรรคเพื่อไทยเข้ามาร่วมแบบสถานเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ปิยบุตรเขามองไปว่าการที่จะไปประนีประนอมกันไปเจรจาต่อรองกันของพรรคก้าวไกลไปถึงขั้นยกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรให้กับสสของพรรคการเมืองอื่นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คงจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าพรรคก้าวไกลเองมีสสมาเป็นอันดับที่1ประการที่2ก็คือพรรคก้าวไกลมีนโยบายมีสิ่งที่จะต้องขับเคลื่อนมีกฎหมายที่จะต้องดันเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องของความจำเป็นว่าทำไมจะต้องเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเพราะมันไปมีผลไปมีส่วนในการที่จะพิจารณาวินิจฉัยในการบรรจุวาระของกฎหมายนั้นๆที่จะนำเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรยกตัวอย่างย้อนไปคุณผู้ชมว่าง่ายๆก็คือในรัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางด้านของคุณชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสมัยนั้นพรรคก้าวไกลก็ได้มีการบรรจุ เสนอร่างกฎหมายในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เข้าไปแต่ว่าการพิจารณาของประธานสภาณขณะนั้นเนี่ยไม่ได้บรรจุลงไปไง
อืม
ในการที่จะเอามาให้สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า ตรงนี้อาจารย์ปิยบุตรก็เลยมองความสำคัญไปตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าหากจะไปย้อนไปเปรียบเทียบกันว่าเหตุผลกลใดทำไมรอบที่แล้วเนี่ยคุณชวนหลีกภัยถึงได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรทั้งที่ พรรคประชาธิปัตย์ณชั่วโมงนั้นก็ไม่ได้มีสสมาเป็นอันดับที่1 เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของข้อตกลงเพราะตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ช่วงแรกๆที่ตั้งเรียกได้ว่าเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำเพราะฉะนั้นก็จะเกิดการพูดคุยต่อรองเรื่องของตำแหน่งกันมากขึ้นแต่ว่าอาจารย์ปิยบุตรก็มองไปที่เหตุผลว่าแต่รอบนี้พรรคก้าวไกลมีสิ่งที่จะต้องผลักดันมีกฎหมายนิรโทษกรรมมี
ค่ะ อืม
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะที่จะต้องนำเข้าสภาเพราะฉะนั้นการที่จะได้ตำแหน่งประธานสภาถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพรรคก้าวไกลค่ะ
มาดูหน้าที่หน่อยก็แล้วกันนะคะว่า ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยอย่างที่คุณปลาบอกนะคะว่ามีความสำคัญในการที่จะเป็นผู้กำกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแยกเป็นข้อๆหน่อยก็แล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างข้อที่1เนี่ยนะคะก็เป็นประธานของที่ประชุมค่ะแล้วก็ต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่2ก็คือกำกับดูแลการดำเนินกิจการของสภา 3 ควบคุมการรักษาความสงบเรียบร้อยในที่ประชุมนะคะตลอดจนถึงบริเวณสภาด้วย4ก็คือเป็นผู้แทนสภานะคะในกิจการภายนอก 5 แต่งตั้งกรรมการเพื่อดำเนินกิจการใดๆอันเป็นประโยชน์ต่อกิจการของสภา 6 หน้าที่และอำนาจอื่นตามที่กฎหมายเนี่ยบัญญัติเอาไว้หรือตามที่กำหนดเอาไว้เป็นข้อบังคับอย่างเช่นสั่งเลื่อนการประชุมหรือว่าเลิกการประชุม 7 เป็นผู้นำชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าต่อพระมหากษัตริย์ค่ะเพื่อให้โปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีหลังจากที่สภามีมติเลือกนะคะ 8 เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์การเมืองที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2548 เลยนะคะก็คือประธานสภาเนี่ยล้วนมาจากพรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งในสภานะคะยกเว้นเมื่อปี 62 นะคะที่คุณปลาบอกว่าสภาผู้แทนราษฎรในชุดที่ 25 ของประเทศไทยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ประธานสภามาจากพรรคการเมืองที่ไม่ใช่อันดับหนึ่งในการได้นั่งเก้าอี้ก็คือนายชวนหลีกภัยจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าดูตามหน้าจอปี 48 นะคะคุณโภคินพลกุลนะคะจากพรรคไทยรักไทยในรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรพอมาในปี 2551 คุณยงยุติยะไพรัตน์นะคะพรรคพลังประชาชนในรัฐบาลของคุณสมัครสุนทรเวชในปี 51 ค่ะนายชัยชิดชอบจากพรรคภูมิใจไทยปี 54 นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์จากพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งมาในรัฐบาลสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรปี 2557 นายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะที่แต่งตั้งโดยคณะคสช.นะคะและล่าสุดอย่างที่เห็นก็คือ 2562 นายชวนหลีกภัยจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะซึ่งเป็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ